สวัสดีครับ ก็วันนี้มาถ่ายกันในห้องนอนนะครับ คือ ผมติดตามข่าวสงครามยูเครนมาเนี่ย ถือว่าใกล้ชิดมากกว่าที่ผมติดตามข่าวในรัฐฉานอีกนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากให้ผมทำข่าวในรัฐฉาน หรือว่าทำข่าวการสู้รบเกี่ยวกับในรัฐฉานเนี่ยก็มาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ผมผมค่อนข้างที่จะไปติดตามข่าวของในยูเครนเพราะว่ามันน่าสนใจมากกว่านะครับ ใน ในฐานะที่ตัวผมก็เป็นคนไทยใหญ่ แต่ผมผมสนใจข่าวยูเครนมากกว่าข่าวในรัฐฉานอีกนะ เพราะว่าในรัฐฉานผมค่อนข้างที่จะ เอ่อรู้ความจริงอะไรมากกว่านั้นนะครับ คือ ผมว่า ต่อไปเนี้ยอ่า อ่านี่ผมสันนิษฐานนะ ผมสันนิษฐานว่าต่อไปเนี่ย อ่ายูเครนอาจจะไม่ได้เสียดินแดนของตัวเองเลยแม้แต่ตารางเดียวนะครับ อ่ะแต่ยกเว้นไอ้ แคว้นแคชเมียร์เนาะไคเมียเออไคเมียไม่ใช่แคชเมียร์นะไคเมียที่ได้สูญเสียไปในปี สองพันสิบสี่ หรือเปล่าหรือเออน่าจะปี สองพันสิบสี่ หรือว่า สิบแปด นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ แต่คือ ตั้งแต่การสู้รบที่รัสเซีย บุกยูเครนมาเนี่ยได้มา สอง ปีแล้วก็คือสามารถยึดแคว้นแคว้นโดเนตลูฮันซาโปริเซีย แล้วก็อะไรอีกแคว้นหนึ่งนะ คือสี่แคว้นใช่ไหม แล้วคือสี่แคว้นเนี่ยถ้าถามว่ารัสเซียสามารถขยายวงกว้างออกมาจากสี่แคว้นนี้ได้ไหมมันก็ไม่ได้ เพราะว่ายังมีทหารทหารยูเครนที่ยังยันไว้อยู่ แล้วก็คือการสู้รบเนี่ย มัน มันก็สู้รบกันอยู่ในแนวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นเขตของใครของมันมันไม่ได้ขยายวงกว้างออกไปอีกนะครับ คือรัสเซียเนี่ยต้องการที่จะรักษา สี่แคว้นเหล่านี้ให้มาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรดี ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของตัวเองนะครับแต่ ยูเครนเนี่ยไม่ยอมสูญเสีย เพราะฉะนั้นการที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเวลาจัดเจรจาเนี่ยยูอารัสเซียก็จะบอกว่าจะเอาแคว้นสี่แคว้นเนี่ยเป็นของตัวเอง แล้วก็ให้ทหารยูเครนเนี่ยถอยออกไป แล้วก็ประกอบกับว่าข้อที่สองก็คือ ให้ยูเครนเนี่ยไปเข้าร่วมกับนาโต้นะครับ ก็คือมีแค่สองข้อนี้ แต่สองข้อนี้ยูเครนยอมรับไม่ได้การเขาเรียกว่าอะไรสงครามมันก็เลยไม่จบสักทีพอสงครามไม่จบสักทีเนี่ย อ่าสงครามมันก็จะยืดเยื้อคนที่เหนื่อยก็จะเป็นคนรัสเซียกับคนยูเครนแล้วก็ไอ้พวกที่เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนไอ้คนที่คอยช่วยเหลืออยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยมันก็สูญเสียกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมว่า อ่าที่ในมุมมองของเราคืออ่ายูเครนเนี่ยสูญเสีย อ่าดินแดนไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูญเสียไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมมองว่าต่อไปเนี่ยอ่าใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะได้กลับมาก็ได้ นะครับเขาอาจจะได้กลับมาก็ได้แล้วก็อาจจะไม่สูญเสียเลยแม้แต่ตารางวาเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่า หลายวันที่ผ่านมาเจ็ดวันที่ผ่านมาเราจะได้เห็นข่าวว่า ยูเครนเนี่ยไปบุก ในแคว้นของรัสเซียนะครับก็คือแคว้นเคิร์สคุสอะไรสักอย่างนี่แหละมันอ่านไม่ค่อยถูกเดี๋ยวผมขอเรียกว่าคุสดีกว่านะครับคุส ก็คือว่าในเวลาแค่เจ็ดวันอ่ะและอ่ายูเครนสามารถแบบ ขยายวงกว้างสงครามหรือว่ายึดดินแดนรัสเซียเหล่านี้ได้แบบ เท่ากับ ที่รัสเซียใช้เวลาเป็นปีๆยึดอ่ะ เออก็คือว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมก็คือว่าต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าอ่า ปูตินจะขอเจรจาใช่ไหมจะบอกว่าเออขอแคว้นที่ยึดได้จากยูเครนเนี่ยสี่แคว้นใช่ไหมเป็นของยูเครนใช่ไหมเอาเป็นของรัสเซียเพราะฉะนั้น เออ ยูเครนก็มีข้อต่อรองว่าเพราะฉะนั้น ผมก็จะขอเอารัฐของเคิร์สคุสเออเนี่ยเป็นของตัวเองอ่า ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยสี่ภูมิภาคนั้นได้แต่ แคว้นไอ้คุสเนี่ยต้องเป็นของเราเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าแคว้นคุสเนี่ยมันไม่ใช่แบบเล็กๆนะมันใหญ่ มันใหญ่เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะใช้เป็นข้อต่อรองได้ว่าเออถ้ารัสเซียไม่ยอมปล่อยสี่แคว้นเนี่ยกูก็จะยึดอันเนี้ยเป็นของยูเครนเท่ากับว่ายูเครนก็จะสูญเสียดินแดนน้อยลง ข้อที่สองเนี่ย อ่าอ่ารัสเซียก็อาจจะบอกว่าเออถ้าคุณอยากได้แคว้นสี่แคว้นเหล่านี้คืนอ่ะก็ให้ยูเครนอ่ะ ยูยูเครนอ่ะปล่อยดินแดนที่ยูเครนยึดได้จากรัสอ่ายึด ยึดได้เนี่ยจากรัสเซียน่ะ กลับเข้ามาสู่อ้อมกอดแม่ก็คือคล้ายแบบแลกเปลี่ยนกันนะก็คือให้ยูเครนปล่อยดินแดนที่เคยอ่าที่ยึดได้จากยูเครนเอาที่ยึดได้จากรัสเซีย ให้กลับเป็นของยูอ่าให้กลับเป็นของรัสเซียแล้วรัสเซียก็ให้ปล่อยดินแดนสี่สี่แคว้นไอ้โดเนสโลฮันพวกเนี้ยกลับมาเป็นของยูเครนเพราะฉะนั้น เออผมถือว่ายูเครนฉลาดนะแล้วก็เก่งเก่งมากก็คืออาจจะ ไม่ต้องสูญเสีย ดินแดนเลยถ้าต่อไปเนี่ยยาวๆยูเครนสามารถแบบ ยันกองทัพรัสเซียได้ถึงแม้ว่าจะไม่ สามารถขยายคืบหน้าไปข้างหน้าได้แต่สามารถยันไว้ได้ ก็คือไม่สูญเสียดินแดนที่เคยยึดไปอ่ะอันนี้อาจจะเป็น เขาว่า เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว game changer ก็คือตัวเปลี่ยนเกมเลยเนาะอ่าที่จะทำให้ยูเครนไม่ต้องสูญเสียดินแดนเลยสักกันนิดเดียวแล้วก็สามารถหยุดสงครามได้แบบ เป็นเสร็จนะครับอันนี้เท่าที่ผมคิดนะครับก็อาจจะมีผิดอาจจะมีถูกบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนก็คอมเมนต์พูดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่าข่าวในรัส สู้รบในรัสเซียประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับ